ทั้งหมดห้าสิบบาทค่ะ
เอามานี้
อะไรกันอ่ะแม่ เมื่อเช้าฉันเพิ่งให้แม่เองนะ แม่เอาเงินไปทำอะไรหมดอ่ะ ทำไมรองเท้าเยอะจังอ่ะ คนในบ้านมีกี่คนเนี่ย
อย่าให้เงินป้าดาเยอะนัก ถ้าไม่อยากหมดตัว
พี่บิว ฉันเอาน่องหกข้าวเหนียวหนึ่งจ้ะ
ได้เลยจ้า
เท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมดห้าสิบบาทค่ะ
เอามานี้ นางบิวเอาเงินมาให้แม่อีกแม่ต้องใช้เงิน
แป๊บนะแม่ ฉันขอหยิบไก่ใส่ให้ลูกค้าก่อน
ฉันบอกว่าเอามาให้ฉันก่อนฉันรีบ
วิว รอพี่แป๊บหนึ่งนะ
ก็แค่นี้แหละ
อ้าว
พี่บิว พี่หาเงินมาได้เท่าไหร่ก็เอาให้แม่หมด ทำแบบนี้เมื่อไหร่พี่จะรวยอ่ะ
ก็ เขาเป็นแม่พี่นี่ ทำไงได้อะ
ป้าดามีลูกคนเดียวหรือไง ทำไมไม่ให้ลูกคนอื่นหาเลี้ยงแม่บ้างล่ะ พี่น่ะคิดถึงอนาคตตัวเองบ้าง ไม่ใช่หาเงินได้เท่าไหร่ก็ให้แม่ซะหมดแบบนี้
เฮ้ย มันบ้านรกแบบนี้อะ ก่อนออกจากบ้าน ฉันก็ทำแล้วนี่ โอ้ย
เงินมีเท่าไหร่ก็หมด ทำไมมันสวยอย่างนี้วะเนี่ย อ้าวบิวลูกกลับมาแล้วเหรอลูกขายหมดไหม
หมดเกลี้ยงเลยจ้ะแม่
งั้นก็ดีแล้วเอาเงินมาให้แม่หน่อย
อะไรกันอ่ะแม่ เมื่อเช้าฉันเพิ่งให้แม่เองนะ แม่เอาเงินไปทำอะไรหมดอ่ะ
โธ่เอ้ยฉันก็มีเรื่องต้องใช้เงินนะสิเร็วๆเข้าเอาเงินมา
ฉันให้แม่ไม่ได้แล้ว เงินเนี่ย ฉันจะเอาไว้ทำทุนซื้อของขายพรุ่งนี้ แม่ก็ไปขอพี่ธันวาละกัน
เอ๊ะนางบิวนี่ พี่เขาอยู่ในเมืองข้าวของมันแพงต้องใช้เงินเยอะแม่จะไปขอเขาได้ยังไง แกน่ะอาศัยอยู่บ้านแม่ บ้านก็ไม่ได้เช่า และให้เงินแม่ใช้อ่ะมันผิดตรงไหน ก็เท่านี้แหละ
เฮ้ย แม่เอาเงินไปใช้อะไรกันนะ เฮ้ย ทำไมรองเท้าเยอะจังอะ คนในบ้านมีกี่คนเนี่ย เฮ้ย เออเดี๋ยวกันค่ะคุณ บ้านนี้ทำไมคนเยอะจังเลยคะ เขามาทำอะไรกันเหรอ
ทำไม แกเป็นสายตำรวจเหรอ
เฮ้ย จะบ้าเหรอ ฉันแค่มาตามแม่จ้ะ แม่เดินเข้าไปข้างในอะ อยากรู้ว่าแม่มาทำอะไรที่นี่
แล้วแม่เธอชื่ออะไร
ชื่อดาจ้ะ
อ๋อป้าดา ขาใหญ่เลยนะน่ะ พกเงินมาทีเป็นฟ่อนๆ แต่ก็เสียหมด นี่ ฉันจะเตือนให้นะ อย่าให้เงินป้าดาเยอะนัก หัดเก็บไว้เองบ้าง ถ้าไม่อยากหมดตัว
ให้ก็หมด ระวังก็หมดตัว เฮ้ย หรือว่า นี่จะเป็นบ่อน เฮ้ย นี่ แม่เราเล่นการพนันเหรอเนี่ย
หืม คิดถึงลูกจังเลย
ผมก็คิดถึงแม่ครับ นี่แม่ แม่มีเงินบ้างไหมครับ ผมอยากได้เงินสักก้อน ผมว่าจะเอาไปลงทุนเปิดบริษัทกับเพื่อนนะครับ
แม่ไม่มีหรอกแม่แก่แล้วไม่ได้ทำงานอะไรแม่จะเอาเงินมาจากไหนล่ะ
แม่ก็เอาบ้านไปขายสิครับ แล้วแม่ก็ย้ายไปอยู่กับผม
ถ้าขายบ้านหลังเนี้ย แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนอะ
นางบิวแกคิดจะเกาะแม่กินไปตลอดหรือไง แกทำงานหาเงินเองได้แกก็ไปหาบ้านอยู่เองสิ
ตกลงว่าแม่จะขายบ้าน แล้วก็ย้ายไปอยู่กับพี่ธันวางั้นเหรอ
เออสิ พี่เขาจะเปิดบริษัทเขาต้องใช้เงินเยอะอีกหน่อยเขาก็รวยแล้วไม่เหมือนเองหรอกไอ้แม่ค้าไก่ทอดข้างถนน
แม่ครับ แล้วโฉนดอยู่ไหนล่ะครับ
อยู่ในห้องข้างบนนะลูกเดี๋ยวแม่พาไปเอา
พี่บิว ฉันเอาเหมือนเดิมน่องหกข้าวเหนียวหนึ่งจ้ะ
ได้จ้า
นี่พี่บิว ฉันเห็นพี่ชายพี่ไปเปิดบริษัทอยู่ในเมืองป้าดายิ้มหน้าบานเชียวละ แบบนี้ก็ดีนะ แม่พี่จะได้เลิกเข้าบ่อนสักที
ห้าสิบบาทจ้ะ
เออฉันเกือบลืมบอก พอดีเจ้านายฉันเขาอยากให้พี่ไปเปิดร้านขายไก่ทอดที่หน้าโรงงานน่ะ เขาบอกเขาจะไม่เก็บค่าที่ด้วยนะพี่ เขาไม่อยากให้พนักงานออกมาหาซื้อกินไกลๆน่ะ
แบบนั้นก็ดีอะดิ พอพี่ขายหน้าโรงงานเสร็จ ตอนเย็นเนี่ย พี่ก็ไปขายที่ตลาดต่อ ขอบใจมากเลยนะวิว
โถ่เอ้ย ไม่คิดเลยว่าจะเจ๊ง เราจะเอาไงต่อดีแม่ บ้านก็ไม่มีบริษัทก็เจ๊งเราไม่มีที่คุ้มกะลาหัวแล้วนะแม่
แม่ก็นึกว่าแกจะเก่งอุตส่าห์ลงทุนขายบ้านให้แต่ดันบริหารงานไม่เป็นจนล้มละลายน่ะเพราะแกคนเดียวเลยทำให้ฉันหมดตัว
แม่จะมาด่าผมทำไมเนี่ย ตอนผมคิดจะทำแม่ก็เห็นดีเห็นงามด้วยไม่ใช่เหรอ แม่นั่นแหละที่ใจง่ายพอผมขอแม่ก็ให้เลยแต่ที่แม่จะเตือนผมบ้าง
พอพอแล้วตอนนี้จะทำยังไงล่ะเนี่ยบ้านก็ไม่มีจะอยู่ฉันไม่นอนหรอกนะข้างถนนน่ะ
แม่ งั้นเอางี้ไหม เรากลับไปหานางบิวกัน ถึงมันจะขายแค่ข้าวเหนียวไก่ทอดเนี่ย แต่มันก็คงมีที่ซุกหัวนอนให้เรา
รถเข็นขายไก่ทอด ของนางบิวมันอยู่แถวนี้นี่แล้วนี่มันหายไปไหนล่ะ อืม
อ้าวป้าดากลับมาเยี่ยมบ้านเหรอ
เออเจอแกก็ดีแหละแกเห็นนางบิวลูกสาวฉันไหมที่มันขายข้าวเหนียวไก่ทอดน่ะฉันว่าแล้วยังไงอ่ะมันก็ไปไม่รอดหรอก
ใครว่าล่ะตอนเนี้ยลูกสาวของป้าซื้อบ้านแล้วนะ ถึงจะเป็นบ้านมือสองแต่ก็สภาพดีเลยแหละ
จริงอะ ทำไมมันถึงรวยได้อะ
คงเพราะไม่มีป้าคอยสูบเงินเข้าบ่อนละมั้ง
ไอ้นี่นี่
<laughs> ก็มันจริงนี่พอป้าไม่อยู่ลูกสาวป้าก็ดวงดีขึ้นได้ไปขายข้าวเหนียวไก่ทอดหน้าโรงงานพอขายพนักงานโรงงานเสร็จก็ยังไปขายต่อที่ตลาดอีกล่าสุดได้ข่าวว่าเปิดขายเดลิเวอรี่ด้วย แถมมีลูกจ้างตั้งหลายคนรวยไม่รู้เรื่องเลยแหละ บ้านอ่ะผมไม่รู้หรอกแต่ร้านเขาอ่ะอยู่ที่หน้าตลาดนี่เอง ป้าคงไม่ไปสูบเงินเขาอีกใช่ปะ
ไอ้นี่นี่เดี๋ยวก็โดนสักปามหรอก
<laughs>
นี่พี่ทำทันเที่ยงเหรอพี่บิว
ทันสิ มีลูกน้องช่วยกันทำอยู่หลังร้านอะแล้วก็ยังมีเธอมาช่วยอีก เดี๋ยวพี่ให้ค่าตอบแทน
ไม่เอาหรอกพี่งั้นขอแค่ข้าวเหนียวไก่ทอดชิ้นใหญ่ก็พอ
บิวลูกแม่ คิดถึงจังเลยนี่ร้านของลูกเหรอใหญ่โตดีจัง
แม่กับพี่กลับมาทำไมอะไม่ต้องดูแลบริษัทแล้วเหรอ
ฉันปิดบริษัทแล้วอะ ว่าจะกลับมาอยู่ที่นี่สักพักเพราะถึงยังไงที่นี่ก็เป็นบ้านเกิดของฉัน
ไม่ใช่โดนธนาคารยึดหรอถึงสมซานกลับมา
หือหนังนี่ปากเลยนะที่พูดน่ะ
อย่านะแม่ เรื่องบริษัทของพี่ธันวาใครๆเขาก็รู้ทุกคนเขาเตือนฉันบอกให้ฉันระวังแม่กับพี่ธันวาจะกลับมา แต่ฉันบอกอะไรให้นะ แม่กับพี่ธันวาไม่ต้องมาขอให้ฉันช่วยหรอก เพราะว่าฉันไม่มีทางช่วย
นางเบล
นี่ แม่กับพี่ทำอะไรไว้กับฉันฉันไม่เคยลืม แม่กับพี่ขายบ้านทิ้งแล้วก็หอบเงินหนีไปทิ้งฉันเอาไว้คนเดียวเหมือนกับว่าฉันไม่ใช่ลูกไม่ใช่น้อง แต่ฉันจะกตัญญูครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ในนี้มีเงินอยู่หนึ่งแสนบาทฉันให้พี่กับแม่ไว้ตั้งตัวแล้วต่อไปเนี่ยไม่ต้องมาขอให้ฉันช่วยอีก
นางบิว นางลูกอกตัญญู
บิว แกนี่มันเลวที่สุด
แล้วทีตัวเองทำไม่คิดว่าตัวเองเลวบ้างเหรอ รู้ไว้ด้วยนะว่าฉันไม่ใช่บิวคนเดิมแล้วที่จะให้พี่กับแม่เนี่ยเอาเปรียบอีกแล้ว
แต่ฉันเลี้ยงแกมานะนางบิว
แม่ตอนที่พี่ธันวาไปทำงานในเมืองพี่ธันวาไม่เคยช่วยอะไรแม่เลยมีแต่ฉันที่ให้เงินแม่ทุกเดือน นั่นถือว่าฉันตอบแทนแม่แล้วนะ
แต่ที่แกมีวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าแม่นะนางบิว
ไม่ใช่ที่ฉันมีวันนี้มันเป็นเพราะตัวฉันเองต่างหาก พี่กับแม่ไม่เคยช่วยอะไรฉันเลยมีแต่จะดูถูกฉัน หาว่าฉันอะเป็นแค่แม่ค้าขายข้าวเหนียวไก่ทอดอยู่ข้างถนน แล้วดูสภาพแม่กับพี่ตอนนี้ดิ ฉันว่า แม่พาลูกชายสุดที่รักของแม่เนี่ยกลับไปเถอะนะ ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจเอาเงินหนึ่งแสนคืนแล้วแม่กับพี่จะไม่ได้อะไรจากฉันเลย เชิญ
ต้องงี้สิพี่บิวสะใจจริงๆเลย
สวัสดีค่ะบิวนะคะละครจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะสนุกหรือเปล่าวันนี้บิวมีคำถามมาให้ตอบนะคะคำถามแรกป้าดาเนี่ยมาขอเงินบิวบ่อยๆเอาไปทำอะไรคะคำถามที่สองนะคะบิวให้เงินป้าดากับธันวาไปตั้งตัวเท่าไหร่คะถ้ารู้คำตอบแล้วอย่าลืมพิมพ์กันเข้ามานะคะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
จ้าลูก จ้า <laughs> โอเค
ใส่นี่ไว้เบ แผนต่อไป เอาไก่มาเอาไก่มาเร็ว เร็วสิวะไอ้เบ้โถเร็วๆดิ
เออก็รีบอยู่นี่ไงพี่
คนก็มาเห็นจนได้อะ ไปเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว เราพิการเราพิการ
เอาเอาพี่การ
เฮ้ยเกือบลืมพิการแล้วมึงเฮ้ย เฮ้ย ยกขายกขา ตามมา
นี่พี่แอนเห็นบอกว่าอาทิตย์หน้าพี่จะไม่มาขายของพี่จะไปไหนเหรอ
พี่ว่าจะพาลูกไปเที่ยวสวนสนุกอะ เนี่ยเมื่อกี้ก็เพิ่งโทรมาอ้อนบอกว่าอยากเล่นม้าหมุนพี่ก็เลยว่าจะตามใจเขาหน่อยอะ
ดีแล้วพี่อีกหน่อยถ้าจีต้าโตกว่านี้แล้วไม่มาอ้อนนะพี่จะเหงานะ
นั่นน่ะดิพี่ก็ไม่อยากให้ลูกพี่โตเลยอะ
มันจะคุยอะไรกันนักหนาวะน่ะ
นั่นดิพี่ ทำอย่างคนไม่เคยคุยกันร้านก็อยู่ใกล้กันแค่นี้
เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยไก่ฉันจะไหม้แล้วไอ้ดีมมัวแต่ชวนฉันคุยอยู่นั่นแหละเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไก่ฉันไหม้นะแกโดนแน่โอ้ย
เฮ้ย พอแล้วเว้ยไปเฮ้ย ล็อกเก่ายัง ล็อกเก่ากว่านี้ โอ้ เร็วดิเร็วเร็ว ไป ไม้เท้าคู่กู้ได้ทั่วโลกไป เฮ้ย
นี่
แค่นี้ทำไมโชว์ มีนี่อีก
เอาเรื่อง ไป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 เอาไก่มา
ไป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  ไป เฮ้ยถือไม้ก่อน ไป ถือไปเลยไปถือไป
เฮ้ย มันมันหายไปไหนวะ เฮ้ยโครงไก่ฉันหายไปไหนวะเนี่ย
มีอะไรหายพี่ร้องก็เสียงดันเชียว
ก็โครงไก่ฉันนะดิมันหายไปได้ไงวะเมื่อกี้มันยังมีอยู่สามอันเลยอะแล้วนี่มันหายไปสองอันน่ะ
พี่ขายไปแล้วพี่จำไม่ได้เองหรือเปล่า แก่แล้วก็แบบนี้แหละคนเราอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก็ทุบกับบานเลยนี่แกล้อฉันเหรอฮะเฮ้ยแต่ว่าฉันจำได้นะเว้ยเมื่อเช้าเนี่ยฉันยังไม่ได้ขายให้ใครเลย
เฮ้ย สร้อยหาย สร้อยหายไปไหนวะ พี่แอนพี่แอนสร้อยฉันหายอะพี่
ไอ้ดีมล้อเลียนฉันเหรอฮะ
ไม่ใช่พี่เนี่ยสร้อยฉันหายดูดิ
เฮ้ย เออว่ะ แล้วมันจะหายไปได้ไงวะโครงไก่ฉันก็หาย เฮ้ย ไอ้ดีม เมื่อเช้าเนี่ยแกเห็นใครเดินแถวร้านเราบ้างเปล่าวะ
อืม จะว่าไปเหมือนคุ้นๆนะพี่ ว่ามีผู้ชายสองคนใช้ไม้ค้ำมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ย แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะเมื่อเช้าอ่ะผมเล่นเกมอยู่
เหรอ ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้สองคนนั้นเนี่ยถ้ามันขโมยของเราจริงๆอ่ะ ฉันเชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องมาร้านเราอีกแน่เลย พรุ่งนี้อ่ะค่อยจัดการมันดีกว่า
ไอ้เบ้ ดูดิวะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะได้เงินเยอะขนาดนี้
นั่นดิพี่ฉันก็ไม่เคยคิดเลยนะว่ามันจะได้เงินเยอะขนาดนี้อ่ะ <laughs> โคตรหอมเลย
แถมยังได้แกะไปกินด้วย
เออพี่ ฉันว่านะ พรุ่งนี้เราไปขโมยกันอีกไหม เออ ไม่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 ขโมยก็ได้พักไว้ก่อนก็ได้พี่
ไอ้เบ ที่บอกว่ามันเป็นความคิดที่ดีมากเลยว่ะ พรุ่งนี้ไปอีกพรุ่งนี้ไปอีก
โอ้ยอะไรของพี่เนี่ยเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ยังตกใจไม่ได้ ทำไม หรือเองจะไม่ทำ
ไม่
เฮ้ย ไม่ทำเหรอวะ
ไม่พลาดอยู่แล้ว
ก็ว่าแล้วเนี่ย
ต้องอย่างนี้ โอ้ย รวย รวยรวย
เอาเก็บไว้ไหนวะเนี่ยทีเนี้ยเยอะขนาดนี้เนี่ยฮะ
เก็บไม่ไหวไม่ไหวเลยพี่
พี่แอนพี่มั่นใจเลยว่าพวกมันจะมากันอีกอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ๋อแล้วแบบนี้พี่จะมาตั้งกล้องให้มันเปลืองแบตทำไมเนี่ย
เอ้า เฮ้ยตั้งๆไปเถอะเผื่อพวกมันมาเราจะได้มีหลักฐานไงเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปเร็ว เอาพวกคุณ มาลองชิมไก่ทอดฉันหน่อยสิ มา มา
เฮ้ยเบ มาเรียกเราทำไมวะ
จะไปรู้อ่ะพี่แล้วเอาไงดีอะ
หันไปก่อนแล้วกัน <laughs> มีอะไรเหรือจ๊ะแม่ค้า
แหม คุณสองคนจะรีบไปไหนกันหรอ นี่ฉันมีเรื่องอยากให้พวกคุณสองคนอ่ะช่วยหน่อยอ่ะ
เออเรื่องอะไรอ่ะจ๊ะ
พอดีว่าฉันทำไก่ทอดสูตรใหม่สูตรพิเศษอ่ะ ฉันก็เลยอยากให้พวกคุณสองคนอ่ะช่วยลองชิมให้หน่อยนะนะนะ
โอ้ยไม่สะดวกเลยเจ๊พอดีผมต้องรีบไปธุระครับขอโทษด้วยนะครับไปไม่เบ
เดี๋ยวสิคุณ พวกคุณจะรีบไปไหนกันอ่ะโอ้ยไม่เสียเวลาหรอกนะนะนะชิมให้หน่อยนะนะ
<laughs> ได้จ้ะแต่แป๊บเดียวนะจ๊ะ
แป๊บเดียวจ้ะงั้นรอแป๊บนึงนะ
จ้ะ
ชิ้นไหนดีอันนี้แล้วกัน ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้าได้แล้วจ้าไก่ทอดสูตรพิเศษจ้าชิมเลยจ้า
เออเจ๊ เจ๊เอาไก่ทอดมาให้พวกผมชิมฟรีๆแบบนี้ เจ๊ใส่ยาพิษไปได้ไก่ป่ะเนี่ย
อุ้ยจะบ้าเหรอคุณใครจะไปทำแบบนั้นกันล่ะทำแบบนั้นเนี่ยก็โดนจับติดคุกตายสิ
<laughs> ก็มันแปลกๆเจ๊อยู่ๆก็เอามาให้ชิมอย่างเงี้ยแล้วทำไมไม่ให้พ่อค้าหนวดนี่ชิมอ่ะ
โอ้ยฉันน่ะชิมจนเบื่อแล้วเลยบอกพี่เขาว่าให้ลองให้คนอื่นชิมบ้างอ่ะ
ชิมเลยจ้ะชิมเลยชิมเลยชิมเลย
ลองดูเฮ้ยเบ
ชิมหน่อยนะ เป็นไงเป็นไง
อืมอร่อยเจ๊รสชาติมันดีเลยอ่ะ
<laughs>
อืม
อร่อยไหม
เออ เออเจ๊ ฉันสองคนชิมให้เจ๊แล้วอ่ะงั้นฉันมีธุระฉันไปก่อนนะเจ๊นะ
เดี๋ยวก่อนสิคุณ เฮ้ย นี่ โครงไก่ฉันนี่หว่า แกสองคนคือขโมยที่ขโมยโครงไก่ของฉันไปใช่ไหมฮะ
โอ้ยขโมยขโมยอะไรเจ๊โอ้ยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยอย่ามาใส่ร้ายฉันนะเจ๊
ไอเดมจัดการ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
นี่ไง ถ้าแกสองคนไม่ได้ขโมยโครงไก่ฉันแล้วโครงไก่ฉันเนี่ยมันจะไปอยู่ในผ้าของแกได้ไงฮะ
โอ้เจ๊เจ๊เป็นคนเอามาใส่ในผ้าของพวกเราหรือเปล่าฮะโหเจ๊พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะจะมาหาว่าเราทำเหรอเจ๊ไม่มีหลักฐานอะไรมากล่าวหากันนะครับ
นั่นสิเจ๊นั่นสิเจ๊เออ
โอ้ ปากแข็งเนอะใครบอกล่ะว่าฉันไม่มีหลักฐาน นี่ไง ทีนี้ชัดพอไหม ไหนพวกแกลองบอกมาสิว่าฉันเนี่ยจะทำยังไงกับพวกแกดีฮะ
เจ๊ครับ พวกผมขอโทษนะครับอย่าทำแบบนี้นะเจ๊นะผมขอโทษครับเจ๊
นี่พวกแกก็มีอวัยวะครบสามสิบสองแล้วทำไมไม่ไปหางานทำกัน ฮะ มาขโมยของพวกฉันแบบนี้ทำไม
พอดีพวกฉันตกงานนะจ๊ะแล้วมาสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเลยเลยต้องมาทำอย่างเงี้ยจ้า
ใช่
ขอโทษนะ
ใช่ใช่ครับยกโทษให้พวกเราเถอะนะครับ คือคือพวกฉันสัญญาแล้วเออจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะ แต่จะให้ชดใช้ด้วยเงินเนี่ยพวกเราไม่มีตังค์หรอกเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ไอ้ชดใช้เนี่ยมันได้ชดใช้แน่แต่ไอ้เรื่องทำผิดเนี่ยมันก็ส่วนเรื่องทำผิดฉันจะจับพวกแกเนี่ยส่งตำรวจ
เออเจ๊เจ๊เจ๊ฉันฉันขอร้องนะจ๊ะอย่าจับฉันส่งตำรวจเลยนะเจ๊จะให้พวกฉันชดใช้ยังไงนะฉันยอมทำทุกอย่างเลยจ้ะแต่เจ๊อย่าจับฉันส่งตำรวจเลยนะนะเจ๊นะ
ไม่ให้แจ้งความเหรอ ให้ฉันทำยังไงกับพวกแกก็ได้งั้นเหรอ ได้ ฉันไม่แจ้งความจับพวกแกก็ได้ แต่ว่าพวกแกเนี่ยต้องมาขายของข้างๆร้านฉันแล้วแกเนี่ยก็เอาเงินที่ขายของได้เนี่ยมาชดใช้ในสิ่งที่แกเอาของฉันไปฮะพวกแกว่าไงแบบเนี้ยโอเคไหม แต่ถ้าพวกแกไม่ตกลงเนี่ย ฉันจะจับพวกแกเนี่ยส่งตำรวจไอ้ดิมจับมันไปส่งตำรวจ
ใจเย็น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 
ใจเย็นจ้ะเจ๊ใจเย็นจ้ะเจ๊ เออพวกฉันตกลงจ้ะพวกฉันตกลงที่จะขายตามที่เจ๊บอกเลยจ้ะตามที่เจ๊บอกเลยแต่ว่า เจ๊จะให้ฉันขายอะไรจ๊ะ
ขายน้ำดื่มกันแล้วกันง่ายดีพรุ่งนี้หกโมงเช้ามาเจอกันที่นี่ ขอเตือนไว้ก่อนนะห้ามเลทแม้แต่นาทีเดียวถ้าเกิดว่าพวกแกเลทนะฉันจะเอาคลิปเนี่ยไปแจ้งความจับพวกแกแน่
อ๋อได้ได้จ้ะไม่เลทแน่นอนจ้ะ พี่เราไปกันเถอะพี่
จ้ะเอ้ยฉัน
ขอตัว
ขอบคุณทั้งสองคนมากนะจ๊ะที่ให้โอกาสฉันนะถ้าสัญญานะจ๊ะพรุ่งนี้ฉันมาจะไม่เลทตั้งแต่ทีเดียวเลยจ้ะเจ๊จ๋า ไปก่อนนะจ๊ะ
ห้ามลืมนะ
จ้าโอ้ย ไปไว้ดี ไปแล้วจ้า เฮ้ยเร็วๆสิ
พี่แอน พี่ปล่อยพวกมันไปแบบนี้มันจะดีเหรอพี่ถ้าเกิดมันหนีความผิดขึ้นมาพี่จะทำไง
บีมแกจะไปกลัวอะไรฉันมีคลิปอยู่ในมือถ้าเกิดว่ามันเล่นตุกติกกับฉันนะฉันจะเอาคลิปเนี่ยไปแจ้งตำรวจจับพวกมันแต่ว่า ฉันอยากลองให้โอกาสคนดูอะ
ไปพี่ขายของต่อดีกว่า อีกสองขวด
น้ำจ้า น้ำอัดลมเย็นๆหวานๆเลยจ้า
ลาซาเลยจ้า
น้ำจ้าน้ำแก้วละสิบบาทจ้าหวานๆเย็นๆนะจ้าเย็นจี๊บเลยจ้า
ดีมาก พวกนายสองคนเนี่ยขยันตะโกนขายนะแล้วก็อย่าลืมล่ะว่าวันนี้ถ้านายขายได้กำไรเท่าไหร่เนี่ยนายต้องเอามาชดใช้ค่าเสียหายที่นายสองคนเนี่ยขโมยของร้านฉันกับร้านดีมไป
รับทราบครับเจ๊
รับทราบครับเจ๊ น้ำจ้าน้ำเย็นๆเลยจ้าใส่น้ำแข็งจ้าใส่น้ำแข็งเย็นๆจ้าน้ำแข็งที่นี่เย็นทุกก้อนเลยจ้า
น้ำจ้า บาทนะ มันเย็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ